ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางจิตราภรณ์ใยศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี จังหวัดพิษณุโลก ในนามคณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และลูกจ้างประจำ ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อม จึงพร้อมกันถวายพระพรชัยมงคล ในวโรกาสอันอภิลักขิตมงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาในวาระนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย องค์พระสยามเทวาธิราช เทวาอภินิหารทั้งปวง ได้โปรดอภิบาล ดลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ ปราศจากโรคาพยาธิภัยพิบัติ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอทรงพระเจริญ ถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมงคลทุกประการเทอญ ราชินีคู่บดินทร์ปิ่นสยาม พระเกียรติงามกล้องเกริกไกรแผ่ไพศาล พระกรณีก่อเกิดกฤษดาการ ทรงสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ทรงอนุรักษ์มรดกไทยมิให้สูญ ทรงเกื้อกูลทวยราชทุกวิถี ทรงพลิกฟื้นการช่างไทยด้วยบารมี สร้างศักดิ์ศรีความเป็นไทยในโลกา พระดุจแสงส่องนำใจไทยทั้งชาติ เพียงก้าวบาทราชเป็นสุขทุกทิสา เพียงแย้มโอดปลดเปลื้องทุกข์เหล่าประชา พระเมตตาทรงคุณค่าแม่แผ่นดิน หลายสิบปีพระแม่เจ้าทรงงานหนัก มิหยุดพักสร้างชาติด้วยศาสตร์ศิลป์ ป่ารักน้ำทรงงานคู่องค์ภูมินทร์ ล่ายนยินถวายชัย ทรงพระเจริญ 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 ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ